ขนาดผมถ่ายคลิปกับแม่ผมเนาะรู้ไหมมันบอกว่าอะไร
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่
มึงไม่ไปหารับหานอนร้อยห้าสิบชั่วโมงมึง
คุ้ม
ไหน
จะถ่ายคลิปหาแม่มึงเหรออย่างเงี้ย
ไหมอ่ะ
ใครให้
ก็ผมถ่ายคลิปกับแม่ก็แม่บอกเออบอกว่าเออตามมาถ่ายคลิปกับแม่หน่อยแล้วผมถ่ายก็ผมวางแผนไปแล้วเอาง่ายๆมันมันมันก่อนวันเกิดผมอยู่แล้วเดี๋ยวผมอ่ะผมไม่ลืมหรอกร้อยห้าสิบชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวผม stream ให้ดูแต่ไม่ต้องถามบ่อยผมอยาก stream เดี๋ยวผมพิมพ์
รำก็ไม่แปลกนะ
stream เอง
เรื่องราว
ครับ พี่นัดวันนี้มาเอาไปหนึ่งพอร่าเริงหน่อยครับ
ฉันก็อยากจะกอดเธอไว้
อย่าคิดมากวันนี้ผมพร้อม
เวลากับเธอไปแสน
เอ้ยขอบคุณ
ลั่น
นานอยู่ในห้องที่ต้อง
ครับขอบคุณครับผมครับ
อยู่อย่างไร ขอพรจากฟ้าขอให้หนึ่งได้
ขอเป็นแชทเขียวได้ปะ
ขอเธอกลับ
ไม่อยาก
มาได้ไหมไปรักใคร
เลื้อนเลยแค่เห็นเลื้อนในกลุ่มแบนออกให้ไออิทธิกรมึงแบนในกลุ่มเลยนะถ้าตัวเลื้อนๆอะ
ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ใครให้ใครฉันจะอยู่อย่างไร
ผมไม่ชอบคนมาสั่งผมมันเดี๋ยวผมรู้เรื่องอ่ะผมโตแล้วอ่ะ
ขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้
ไม่ต้องบอกสั่งอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบ
ขอเธอกลับมาได้ไหมไปรักใคร
อยากเป็นของตัวเองไม่อยากให้คนมากำหนดชีวิตผมอะ
Better together
โตแล้วรู้เรื่องครับ
together
อืม
มาดูมาดูมาดูแต่ทุกที
ใช่ แบนออกไปเลยนะในกลุ่มอ่ะ
มีโจรด้วยเหรอ
รับไม่ได้แล้วอยากรำก็สมัครแชทเขียวมา
ตอนเด็ก เธอจะลืมเฟิน
เหมือนแบบสั่งแบบ
ไม่โดนก็ไม่ต้องเล่นใช่
แล้วก็แบบปัญญาอ่อนอะไรของมันไม่รู้อะ ขนาดผมถ่ายคลิปกับแม่ผมเนาะรู้ไหมมันบอกว่าอะไร
ไม่ตอนนี้เธอไปอยู่
มึงไม่ไปหารับหานอนร้อยห้าสิบชั่วโมงมึง
คุ้ม
ไหน
จะถ่ายคลิปหาแม่มึงเหรออย่างเงี้ย
ไหมอ่ะ
ใครให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร
ผมถ่ายคลิปกับแม่ผมนะ ดูดิ
ขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้
มึงไม่ไปนอนไม่ไม่แล้วมึงจะมา stream ร้อยห้าสิบชั่วโมงมึงจะไปถ่ายคลิปกับหาแม่มึงเหรอเนี่ย
ขอเธอกลับมา ให้ไปรักใคร
ดูดิ แล้วผมต้องทำไงอ่ะ
ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
รู้เรื่องครับไม่ต้องบอกหรอก
ใครให้ใครและฉันจะอยู่อย่างไร
อยากไลฟ์ผมเดี๋ยวผมไลฟ์เอง
ขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้
มันไม่เกินไปหรอกก็ไปดูในเมนต์ดิที่ผมถ่ายลงกลุ่มอ่ะ
ขอเธอกลับ มา ให้ไปรักใคร
ก็ผมถ่ายคลิปกับแม่ก็แม่เออบอกว่าเออตามมาถ่ายคลิปกับแม่หน่อยแล้วผมถ่ายลงกลุ่มอ่ะ
นะเดินนะจะไปข้างค่ะ
พี่ตาทวงยังที่เราคุยกันยังยังน้องยังไม่ได้เลย
เออ
บอกเขาพรุ่งนี้ บอกเขาพรุ่งนี้
ก็พี่พี่ตอนผมแชร์ไป
ในยามเช้าตอนในหน้าหนาว
เดี๋ยวน้อง ฟังไอ้นี่ร้องเพลงอยู่นะครับ
ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
ผมโคตรเซ็งเลยวันวันนั้นอะไอ้วันที่ผมตื่นแต่ผมตื่นแล้วนะผมตื่นสามทุ่มตอนแรกว่าจะไลฟ์ด้วย
ให้ใครฉันจะอยู่อย่างไร ขอพร จากฟ้าขอให้
แต่ว่าเห็นแล้วแม่งกว่าส้นตีนไอ้เหี้ยเลื้อนไอ้เหี้ยผมเลยเซ็งเอามาโพสต์เนี่ย
ได้ ขอเธอ ให้ไปรักใคร ตอนนี้ต้องอยู่ไหน
แบบเป็นเด็กน้อยอะแล้วไม่รู้จักโตอย่างเงี้ย
ตอนเดี๋ยวผมไปฟรีดอมแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
จะอยู่อย่างไร ขอเธอจากฟ้าขอหนึ่งไว้
ตอนไหนมึงจะ stream ร้อยห้าสิบชั่วโมงมึงจะถ่ายคลิปกับแม่มึงหาแม่มึงเหรอ
ไปรักใคร
อะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานหมายถึงเมื่อวาน ผมเหนื่อยไงผมไม่ได้นอนอย่างเงี้ยถ่ายคลิปกับแม่ยันบ่ายอย่างเงี้ย
จบจบแล้วครับ
ก็นอนขออีกเพลงดิ
ฟีโรโมนไหมล่ะ
เออได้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 
หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงวันไหนครับเฮียเหลือง
อุ้ยสาวไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวไปส่งครับ
อ่าวันนี้ครับ วันนี้ครับเนี่ยก็ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะได้ไม่ต้องถามกันเนี่ย stream ดูเนี่ยครับร้อยห้าสิบชั่วโมง เด็กๆเฮียเต็มระบบใช่มันก็ต้องแบนออกไงน้องก็ต้องแบนดิฝากแบนให้ด้วยคนไหนเลื้อนก็แบนออกไปเถอะในกลุ่มอ่ะ เผลอๆไอ้ไอ้ ติ่งไอ้พม่ารามันด้วยนะ ที่มาอาศัยอยู่ในกลุ่มแล้วก็มาลำอ่ะก็แบนออกไปเถอะคนดีๆมันก็มีเป็นในพันคนอ่ะ จะวันเกิดแล้วด้วยไอ้เฮียไม่อยากมานั่งคิดอะไรแบบนี้แม่งปวดหัวเฮีย
โอ้พี่แตงครับพัทยาทำอะไรเนี่ยพี่
เออ ผมไม่ค่อยชอบคนสั่งไงสั่งแบบเป็นเสี่ยวอย่างเงี้ย รู้เรื่องคนมันโตแล้วมันรู้เรื่อง เปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยนอ่ะนิสัยอะแบบเลื้อนขอให้กูได้แบบอย่างเงี้ยมันเท่นะวะ เรื่องนี้อย่าว่าช่องอื่นยังกลัวผมยังกลัวนะครับบางทีผมก็แบนออกไปเลย เนี่ยเนี่ยมีแชทเขียวเนี่ยมันก็มันก็รู้เรื่องเนี่ย ขอบคุณครับสมัครสมาชิกผมครับ แชทขาวมันไม่ได้ว่านะบางคนก็ดีแต่บางบางคนมันก็ร้อยพ่อพันแม่แบบแค่กดติดตามมันก็เม้นแบบเลื้อนๆแล้วอะงงไหม
ช่วยมาเจอฉันทุกอะไรได้ไหม
เออ
ปัญหาที่นี้ถ้ามันไม่เจอนั้นคงจะอยู่ไม่ไหว
เดี๋ยวค่อยเปิดครับเที่ยงคืนอะ ค่อยเปิดอันนี้เอาแชทเขียวกันแล้วกัน
หมดแต่เธอคงอยากเจอกับเธอ ยังที่เชียงใหม่
โดนฟังลองเลย
เพราะใจยังอยากเจอ ใช้เวลากับเธอไปแสนนานอยู่ในหัวที่ปราศจากแสงไฟ ซ่อนความเกลียดแค้นไว้ ตาเธอไปจนแสนไกล
มันจะวันเกิดแล้ววันเกิดวันที่สามด้วย
เพราะน้ำตาที่จะไม่แห้งใจ เราต้องทนอย่างแพ้ฟัน เดี๋ยวจะเป็นเราเป็นแฟนกัน
อยากเล่น story นะฮะ
เธอเธอเฟี
เรื่องร้อยห้าสิบชั่วโมงผมต้องถามพิธีกรอ่ะผมคุยกับน้องมันไปแล้วล่าสุดอ่ะ
เธอเธอไป
ลองถามมันดูดิ
นัดวันไว้แล้วไม่ใช่หรอค้รับ
โอ
ครับ
เคยทำไรตามคำพูดมากครับแต่จำไม่ได้ว่าพี่นะ
ไม่ได้ครับไม่ทำไม่ได้ ครับผมไม่ไม่ทำไม่ได้ครับไม่ทำแล้ว
เหมือนกันไหม
ไม่ทำแล้ว
แค่อยากจะกอดเธอไว้ แต่เธอรู้ดีมีแต่เราที่
อยากเห็น บีบี ซีโดนลั่น
รู้กัน ทำฉันร้าย คืนนี้
มันเปิดเพลงแล้วมันร้องเองครับ ดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้อง
เธอเย้ายวนบวกกับฟีโรโมนที่คุ้นใจกับฉัน
วันนี้มาเอาไปหนึ่งพอร่าเริงหน่อยครับ
ไม่อยากจะขอเธอไว้
อย่าคิดมากวันนี้ผมพร้อมลั่น
เวลากับเธอแสนนาน
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ สัจจะเป็นแสงไฟ
ขอบคุณครับที่ที่วุฒิน้องขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรา เป็นแค้นไว้
ขอบคุณครับน้อง
เราต้อง
อายุเยอะแล้วจะให้เหมือนเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้ครับ
แค้นไว้
เข้าใจครับ มันมันทำได้แหละครับมันอยู่ที่ผมอะ
ฟัน
ผมอยาก stream ก็
แฟนกัน
ก็ทำได้หมดอะผมทำได้ทุกอย่างอะ
มันอยู่แค่นั้น
อยากทำอะไรผมก็ทำเนาะ
ฟีโรโมน
แต่ว่ามัน
แต่เธอได้คิดไหม
ผมไม่ชอบที่แบบว่ามาเลื้อนแล้วแบบมาเม้นแบบกวนส้นตีนอะไม่ให้เกียรติ้แม่ไม่ให้เกียรติเลยเลยอะ
โอ
ผมบอกว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปกับแม่เสร็จก่อนนะครับแล้วอะไรอะไรอย่างเงี้ย
I don't know
แล้วถ่ายเป็นวิดีโอลงในกลุ่มอะ
เธอได้คิดเหมือนกันไหม
เหมือนเด็กไม่รู้จักโตอะ
ไม่อยากจะกอดเธอไว้ นี้
ชิวๆไม่คิดอะไรอย่าไปอย่าไปเครียด คนมันเมาเงินอะ เรื่องอะไรครับ
เลข
อู้เชี่ยมีแปดหมื่น
น่าจะก็
อะไรนะครับ
สองครับ
มีอีกแถมให้อีกเพลงได้ไหม
ได้ได้ครับอยากได้เพลงอะไรอะ เฮ้ยแต่ผมเลือกเองดีกว่า
มันมันรับจ้างร้องเพลงครับแต่มันเพชรร้องแบบเสียงหลงอะ ขอบคุณนะไอ้น้องชายนายเจล หนึ่งนะ มันร้องเพลงครับรอคนในแก๊งเล่น ใครสมัครแชทเขียวขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ก็ผมวางแผนไปแล้วเอาง่ายๆมันมันมันก่อนวันเกิดผมอยู่แล้วเดี๋ยวผมอ่ะผมไม่ลืมหรอกร้อยห้าสิบชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวผม stream ให้ดูแต่ไม่ต้องถามบ่อยผมอยาก stream เดี๋ยวผมพิมพ์
รำก็ไม่แปลกนะ
stream เอง
มีเรื่องราวมากมาย
ครับ พี่นัดคนดูไว้แล้ว
อืม
ที่ไม่มีใครได้ฟัง
ผมว่าถ้าพี่จะพักก็บอกกันก่อนครับบาง
ความ
ไม่บอกครับ
คนมันถ้า
ว่าพัง
ไม่บอกครับ
ที่
โอ้พี่ต้อมผมแค้นว่ะ
ยาวเลย
ผม
พี่
คืนนี้
เคยบอกไปแล้วผมเคยบอกไปแล้ว
แต่ว่าเธอรักสักเท่า
แล้วก็ถามทุกวันอะถามแบบกวนส้นตีนอะรู้ว่าผมแบบจะจี้ผมให้ผมหัวร้อนอย่างเงี้ย
ยังจะย้ำคำเดิมเสม ไม่เคยเปลี่ยน
ยาวเลยคืนนี้
จะมีฉันดูแลกันใจกันและสองเรา
ไม่บอกครับยาวไม่ยาวไม่บอกไม่บอกไม่บอกอะไรทั้งนั้นแล้วครับ
ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักเข้าในใจ
ก็ฟังมันไปงั้นแหละครับรอแก๊ง
ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
ผมเดี๋ยวแป๊บนะครับ
จากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี
เสียงมันไม่เห็นเหมือนนักดนตรีเลยวะไอ้เหี้ย
้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรา
เล่นเสียงเล่นคำไม่มีเลย
เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้
ไปเมืองนอกวันไหนครับเฮีย
เดือนหน้าครับ
โอ
ไม่บอกแล้วผมไม่บอกอะไรแล้วผมไม่รู้ครับ
้ วันนั้น
ไม่รู้ครับ
ถ้าตามที่อิทกรบอกผมถือว่าดีครับ
มีกันและกัน มากแค่ไหน
เฮียรักเสมอยูเยื่องในเจล
เออนั่นแหละเพราะไอ้อิทธิกรมัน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 รู้ข้อมูลผมเยอะอะมันจะถามผมมันมีเฟซผมไง
เพียงคำว่ารักที่สองเรา
เวลาผมมีอะไรผมก็ถามมันอะ มันก็ถามผมผมก็ถามมัน
โอ้
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับอยากให้เด็กเราโตอะในแชทอะเอาตรงเลย ไม่ขออะไรมากเลย
มี
เลื้อนยันแม่ผมอะ
มีหน้าที่ดูดูอย่างเดียวครับ
ฉันรักเธอ
คนดูอย่าสั่งแกแกจะทำอะไรจะทำเองน่ารู้
งดงาม
เอ้ยทำอะไรอ่ะ
เรื่อง
เออจริงๆสั่งเป็นเสี่ยวเลยอ่ะสมมุตินะคนดูเป็นผมอย่างเงี้ยแล้วคนดูบอกว่าถ่ายคลิปกับแม่อยู่อย่างเงี้ยเราถ่ายลงให้ดูในกลุ่มอะ อย่างที่ผมบอกอะ ร้อยห้าสิบชั่วโมงตอนไหนมึงจะถ่ายคลิปกับแม่มึงแล้วมึงไม่หลับหานอนกับแม่มึงอะไรสักอย่างอะ
จริงครับพี่
แม่อะไรครับ หรือว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว
สวัสดีครับ เฮียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเตือนให้คืนหนึ่งชั่วโมง
มีเธอที่รักในใจ
เดี๋ยวคืนครับเก็บไว้ก่อนมาเอามานี่ก่อนเลย
ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
ขอบ วันนี้ไอ้คิงมันจัดมาให้ด้วยมันขายเกงมาได้แล้วด้วย
จากนี้ โอ้ เออและฉัน
อันนี้อาศัยฟังฟรีนะกูเสียตังค์
มีกันและกัน
อีนี่แหละที่ต่อยผม
จากนี
อีผู้หญิงคนนี้แหละ
้
บี บี ซี เนี่ย
มีเพียงคำว่ารัก
มึงส่วนกูดิมึงส่วนกูดิ
สองเรา
โอ้ อีดอกเอ้ย
คนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ
อันนี้อันนี้เอออัน้นี้สักอะไรอะครับ
อะไรนะครับ
สักสักอะไรเหรอครับ
ก็ก็สักครับ
มีกันและกันมากแค่ไหน
ผมขอดูได้ไหมครับว่าสักว่าอะไร
นี่ไงเนี่ยก็ดูเลย
มีเพียงคำว่ารัก
ชื่อแฟนเหรอครับ
สองเรานั้น
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อผัว
อ๋อชื่อผัวเหรอครับ
ตลอดไป
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
นี
ก็เขาบอกว่าชื่อผัวเนาะ
้ ชื่อพ่อหรือเปล่า เออ
อืม
เติมในเติมใน
ฉัน
wallet เรียบร้อยเอ้ยขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ แล้วมีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีครับ
โอ้ใส่กางเกงโหลดด้วย
พี่จำกันไม่ได้หรอ
ฮะ จำจำกันไม่ได้คือคือยังไงครับ
พอยังครับพอยัง
เอาอีเพลงน้อง
ได้ได้ครับได้
เมื่อวานอาจจะไม่ได้หรอ
จำเมื่อวานตอนตอนไหนเหรอครับ
ประมาณตีหนึ่งไหมตีหนึ่งตีสอง
ที่ที่ไหนอะครับที่ไหนอะ
เนี่ยแหละครับกะลากลางเนี่ย
ฮะผมมาด้วยเหรอ
ไม่ได้มาหรอ
ตอนไหนวะ
อีดอกนี้เทงมันให้ยับเลยครับ
เออ
เทงด้วยมีดนะครับ อย่าหมูยอนะ ยูเยื่องหวังกี้ยกโม
ยัดแม่อยู่เยี่ยงหวังกี้
ไปร้องเท่นมันดิ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> หวังกี้ เจอเจอตรงไหนเหรอครับ
ตรงหน้าตู้แต่งตัวครับ
อ๋อเด็กอายุสิบหกกันเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ไม่ไม่เอ่อทำไมถึง สิบหกทั้งสองเลยเหรอครับ
หืม
สิบหกทั้งสอง
เพื่อนเพื่อนสิบเจ็ด
อะไรนะครับ
เพื่อนสิบเจ็ด
ทิติวุฒิมีกางกงไซส์รอบเอวห้าสิบไหม
ทั้งสองเลยเหรอครับ
อ๋อ
ครับ อยากใส่แบรนด์คิง
ใช่ครับ
อยากโดนทืบเลือดเต็มตัวครับเฮีย
โอ้ แล้วแล้วไม่ชอบยี่สิบกว่าเหรอครับ
โหพี่มันเยอะเกิน
เขาไม่ชอบไอ้นี่หรือเปล่าคนอายุเยอะ
แต่มันมันมันทำได้นะผมบอกก่อนนะคนเรามันชอบกันไม่เกี่ยว
ทำอะไรอ่ะ
เอา
ๆเขาไม่ชอบคนอายุเยอะหรือเปล่าครับ
อ๋อโอเคครับ
เขาชอบหนุ่มๆฟิตปั๋งอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
คิดถึงสมัยพี่ใส่สุดกับเสี่ยโป๊ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาลีเพื่อนรักเสี่ยโป
คิดถึงสมัยพี่ใส่ สูตรกับ
๊
เสียโป้ไหนเสียโป้ไหนมันไปแล้วเสียโป้อะ เออมันชอบเพลงนี้มันมันเปิดสองรอบแล้วไอ้ที่เนี่ย
เอง
ว่าไง
แล้วมันก็ร้องเป็นซะด้วยนะเพลงเนี้ยมึงฟังนะ
แล้วก็ยังคอย
ดูมันฟังเนี่ย
แต่ใจใจที่ไม่มี คู่ครอง
อยากเป็นน้องรักทำไงครับ
เหมือนมันชิลอะ แล้วมันก็ร้องเพลงแล้วมันก็ดีดกีตาร์ตัวจริงมันก็แบบฟังแล้วมันก็ดีดกีตาร์แล้วก็ฟังเพลงอะ
เธอ มีใครหลายคนไม่บอก
แล้วเป็นน้องเราทำไงครับเติมส่วนอีกตัว
ก็ยังคอยมอง
พ่อมึงดิจะให้มันสตรีม
เฟซบุ๊ก
ไม่กล้า
หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง
จะ ทำสักไก
ตัวมึงเองให้เรียนรวดเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง มึงเอาเปล่า
มันก็มัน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 ไม่ใช่อย่าง
หาก รัก
โอ้
นั้นผมว่าทำได้นะตะบน
นี้
ลืมร้องเลยเนี่ย
บอกไม่
แต่
พี่ชาย
พูดไม่กล่าว
ว่ามันเป็นเลื้อนเดี๋ยวผมทำของผมเอง
ก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ
แฟงแฟงแฟง
ครับพี่
หาก
ข้างๆมึงอะข้างๆมึงอะมานี่มานี่
ให้เขา รู้ ฉันคงต้องแสดงออก
ซีเข็ดนะซีเข็ด
ไหนไหนรู้ได้รู้ได้ไง
ไม่ได้ให้ใครเขา
อายุสิบเจ็ด
พี่มานี่เด้อ
บอก
เออเอาเป็นว่า
หรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารัก เธอ
มันเดี๋ยวมันเนี่ยหนานาเดี๋ยวมันร้องเพลงไงดูนะ มันร้องแบบ
โอ้ไมเกรนจะขึ้น
ไม่ค่อย
ลองดิ
เป็นไรครับไม่เกณฑ์ขึ้น
เออเออ
เฉียดเฉียด
เธอสักที
ต่อเลยครับลองต่อเลยครับ
หาเด็กดิ่งนี่ครับที่ผับที่ผับเลย
ต่อเลยครับลองต่อเลยครับ
จะได้
แฟรงค์คอรถมาคืนยังน้อง
เอ๊ะทำไมต้องกลัว
ยังเลยครับพี่ ไปนี่นี่นี่
เลยใจมันเต้นรัว
เอามาคืน วันละหมื่นอ่ะสองคันอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ดีเลย
ตัวเอง
คนกล้าพาทิติวุฒิไปกินตี๋น้อยแล้วหรอครับ
ได้มา
คน มันรุ่นใหญ่นะกูบอกก่อนนะให้ทิติวุฒิอะไม่มีใครกล้าไปแล้ว
หากรัก ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว เขาจะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขาดู ฉันเพิ่งต้องแสดงออก
ไอ้เหี้ยเพลงไปก่อนไอ้คนนักร้องเองไอ้เหี้ย
ฉัน ใจก็บอก
ช่วงนี้เขียนบทหนังบ่อยหรอครับ
หรือว่าให้เขาเดาเอง
เย่ ในกลุ่มช่วงนี้มีแต่พระเอก
ว่าเธอ รั
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณครับชวรันวิช
ก
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ โทรตามเคลียร์รถหน่อยน้องจะไปขายคันหนึงด้วยเนี่ย
แอดเฟซหน่อยครับ เซทฟุตแจนเทปูน คนที่หล่อหล่อหาเอา
มันไม่รับเนี่ยอู้อะไรของแม่ง
โอ้มันแอดไม่ได้เดียงมันหาไม่เจอหรอกร้อยหนึ่งอ่ะ มันต้องเท่าไหร่ถึงจะหาเจออ่ะ ไอ้ยี่นี่ boxing มาจากไหนเนี่ยไปแค่ตีนี่กูทืบแม่งหรอกไอ้เหี้ย
พ่อแม่มึงยัง
รัก
ปากยังซีดเลย
สั่งมึงไม่ได้เลยแล้วไปสั่งมันทำโน่นทำนี่เด็กเหี้ย
ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
เฮ้ยใจเย็นเฮียนะทุกคนใจเย็นครับใจเย็น
รักหรือเปล่า
พี่ตาลพี่ตาลไหน
อาจจะไม่แน่ใจ
เนี่ยเนี่ยเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
เอางี้แชทขาวใคร
อยากให้เขา
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
รำขอให้โคตรพ่อโคตรแม่มัน
รู้ ต้อง
เสื้อเสื้อผ้าชื่ออะไรล่ะ
ตายโหงตายห่า
แสดงออก
จบมีไรเด้ง
ไม่ได้ให้
ชื่ออะไรนะ
มา
ใคร
เออขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
น้ำ
หรือว่าให้เขาเดาเอง
ครับ
โอ้ผมไม่รับสักตัวไอ้ที่